เออแกได้ดูไอ้นี่ป้าบุพเพสันนิวาสอะฉากที่เป็นวัดอะสวยมาก
เออจริงแกมันสวยจริงพูดแล้วก็อยากไปสถานที่จริงเลยอ่ะ
เอ้าแต่เด็กอยุธยานะเว้ยอย่างนี้ก็ไปเด้
จัดดิทุกคนไปเที่ยวอยุธยาบ้านเรากัน
ใส่สบายแล้วทรงพลัง
ใส่สบายและทรงพลังไปกันเลย
นี่แกรู้ไหมว่าอยุธยาบ้านเราไม่ได้มีดีแค่อาหารไทยนะขนมไทยก็อร่อยไม่แพ้กันแกลองชิมดูสิ
อืมอร่อย
วัดมหาธาตุตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยขุนหลวงพะงั่ว ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แต่ไม่แล้วเสร็จ ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน แต่มาแล้วเสร็จในสมัยของพระราเมศวรค่ะ ส่วนฐานพระปรางองค์ใหญ่ที่เราเห็นกันนะคะ มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ในยอดของพระปรางได้พบพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น แต่ปัจจุบัน ได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และในปัจจุบันวัดมหาธาตุเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมากขึ้น และ Unseen Thailand ของเราก็คือเศียรพระที่อยู่ในต้นโพที่ดังไกลไปทั่วโลก และยังได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วยค่ะ เชิญชวนทุกคนมาชมกันได้นะคะ วัดราชบูรณะตั้งอยู่ติดกับวัดมหาธาตุ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดราชบูรณะมีชื่อเสียงและความโด่งดังมากในเรื่องการถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนหนึ่ง ลักลอบขุดกุภายในพระปรางประธาน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และช่วงชิงทรัพย์สมบัติจำนวนมากมายมหาศาลหลบหนีไป
อยุธยาบ้านเรามีวัฒนธรรม มีประเพณี และอาหารอีกมากมายให้เลือกสรร
มาเที่ยวอยุธยากันเยอะๆนะคะ